รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ให้ทุกความต้องการเป็นเรื่องง่ายที่ TC คลินิกและเดอะคลินิกทุกสาขา
นิสิตเซรั่มงานวิจัยเกลือฮิมาลายันหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก
รามิสิกของเราค่ะ ได้รับรางวัล The Best Seller นวัตกรรมของเราสกัดจากเกลือ มาเป็นเซรั่มทำให้บำรุงผิวหน้าซึมซับได้เร็ว ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ คุณต้องลองใช้ค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Midnight 5 คาเฟ่ ครับอยู่กับผมยศนัสรุตถาพรทองสุทธิครับ
โบธัญรักษ์กุลสาครค่ะ
ฟิลณัฐกรตุลยานิสกาครับ
ฟาโลชาวพรสุภาพบุรุษค่ะ
ใช่แล้วนะครับพบกับพวกเราทั้ง 4 คนแบบนี้พร้อมกับการเปิดเพลงเพราะๆให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันด้วย อันนี้ช่วงแรกของเราในวันนี้อยากฟัง
เพลงแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ทัน
รีบมากยังไม่ทันคุยอะไรกันเลย
อยากฟังเพลงแล้ว
อยากฟังเพลงเร็วก่อน
ไม่ต้องคงต้องคุยอะไรกันแล้ว
ไม่เอาจะฟังเพลง
โอ้โหนี่แสดงว่ายังไม่อยากนอนกัน
เลือดร้อนมาก
เพราะดูจากการแต่งหน้าแต่งผมนี่คือบอกว่ายังไม่พร้อมนอนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เพิ่งกลับบ้านเลย
ใช่เพิ่งกลับมาจากบ้าน แล้ว
เดี๋ยววันนี้
เสียงอ่อนหวานเพื่ออะไร
พิเศษ
ยังไง
เลยให้สองคนนี้แข่งสวยกับเขาก่อน
เหมือนจะสู้ไม่ได้ด้วย
สู้ได้สู้ไม่ได้ให้คุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินกันเอง
ไปดูเองแล้วกันว่าโบกับเขาเนี่ย
<laughs> จะเป็นยังไง
ตอนนี้ไปฟังเพลงกันก่อนเพลงแรกครับของคุณบอสธีรพงศ์ครับเป็นเพลงซอยไอ้แหน่กับเพลงที่2ครับของคุณเจเมืองวังเพลงลี่สอครับ
เฮ้ยวันนี้เพลงเร็วอ่ะ
ไปฟังกันก่อน
ไปฟังกันก่อน
ซอยบอกอ้ายแน่ว่าสิเฮ็ดจังใดซอยบอกวิธีให้เจ้าสนใจคันอยากเข้าพาควันและผูกแขนบอนไข่แล้วอ้ายสิเฮ็ดจังใด มันถึกสเปคมันถึกใจคักหลายตั้งแต่กี้ไอพ่อแต่คนผู้หาย มันบ่สมหน้าอายสักคนเลยไผก็อย่ามาเทียง มันบาดตาบาดใจอีหลีเดลา มันจึงเป็นวาสนาและเป็นบุญตาของอายหลายที่ยอมรับว่าเจ้าได้เห็นหัวใจของอายสั่นแค่เพ้อมองแป๊บเดียวเท่านั้นมันก็ออกอาการขาอ่อนแอแล้ว ซอยบอกอายแน่ว่าสิเฮ็ดจังใดซอยบอกวิธีให้เจ้าสนใจคันอยากเข้าพาคนละผูกแขนปอนไข่แล้วอายสิเฮ็ดจังใด บ้านเจ้าอยู่ใสสิบอกแม่ไปขอกันนี่สร้างเรือนหอยหลังใหญ่ไอสิได้ซื้อวัวซื้อควายผูกไว้ถ้าเจ้ามากินดอกซอยบอกอายแน่ว่าสิเฮ็ดจังใดซอยบอกวิธีครอบครองหัวใจคันอยากเข้าพาคนละผูกแขนบอนไข่แล้วอายต้องเฮ็ดจังใด บ้านเจ้าอยู่ใสสิบอกแม่ไปขอคันเจ้าอยากรวมหัวเรากินอยู่กับอายอายบ่ได้รูปหล่อและร่ำรวยอย่างหลายแต่พอสิมีอยู่เด ลาอย่าว่าจังสั้นจังสีทอง โอ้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  โอ้ อยู่ว่าจังสั้นจังสีทองอยู่ว่าจังสั้นจังสีทอง ก็ยอมรับก็ยอมรับไอ้ฮักเจ้าหลายอยู่เด้ น้องลา
ซอยบอกเบอร์ได้ไหมครับ พ่อสวัสดีครับ ผมดูแลลูกสาวพ่อเป็นอย่างดีเลยครับ
พ่อมึงสิ กูอะผัว ไปไอ้หนูกลับ
เอียง
ซอยบอกอายแน่ว่าสิเฮ็ดจังได้ซอยบอกวิธีครอบครองหัวใจคันอยากเข้าพาคนละผูกแขนบอนไข่แล้วอายต้องเฮ็ดจังได้ บ้านเจ้าอยู่ใสสิบอกแม่ไปขอคันเจ้าอยากรวมหัวเรากินอยู่กับอายอายบ่ได้รูปหล่อและร่ำรวยอย่างหลายแต่พอสิมีอยู่เด ลาอย่าว่าจังสั้นจังสี
ที่อายเสียตัวให้เจ้าคืนนั้นอายบ่ได้ฝันแม่นบ่ น้องลาเป็นความจริงแม่นบ่แก้วตาอายจำบ่ได้ เสียโง่จนบ่เป็นท่าเลยต้องเสียน้ำตาให้คนจังเจ้า รวมตัวไปยกเหล้าขาวที่เจ้ารินให้มา หูว่าเจ้าของกินเหล้าบ่เก่งแต่ก็อวดเก่งย้อนย่านเสียหน้า สุดท้ายก็เลยเสียทางลงคารมเจ้า ตอบอ้ายมาแน่ เรื่องในคืนนั้น มันอุกอังน้ำตาอ้ายพังย้อนบ่ฮู้โต ที่อ้ายเสียตัวให้เจ้าคืนนั้นอ้ายบ่ได้ฝันแม่นบ่ น้องลาเป็นความจริงแม่นบ่แก้วตาอ้ายจำบ่ได้ ก็ย้อนว่ามื้อนั้นอ้ายเมาถือกมอมเหล้าขาวจากผู้สาวหลายใจเขาหลอกฝันแล้วก็ทิ้งไปบ่บอกอ้ายสักคำ ที่อ้ายเสียตัวให้เจ้าคืนนั้นอ้ายบ่ได้ฝันแม่นบ่น้องลาเป็นความจริงแม่นบ่แก้วตาอ้ายจำบ่ได้ ก็ย้อนว่ามื้อนั้นอ้ายเมาถือกมอมเหล้าขาวจากผู้สาวหลายใจเจ้าหลอกฝันแล้วก็ทิ้งไปบ่บอกอ้ายสักคำ เจ้าหลอกฝันแล้วก็ทิ้งไป บ่บอกอ้ายจักคำ
เป็นยังไงเนี่ยเพี้ยนโอ้พอแขนเดียว คือบ่เอิ้นนำเลยวะ ก็ย้อนเราเขานี่ล่ะเลยเสียตัวแม่มัน หามันใหญ่กว่ากูอีก
โอ้โหเป็นไงล่ะฮะสองเพลง
มันมาก นี่เหงื่อไหลแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่เต้นหรือว่าแอโรบิกตอนกลางคืน
เต้นดูไม่เหมือนเต้นเหรอคะ
กระปี้กระเป๋า กระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันที
แหมพอจัดเพลงเร็วให้หน่อยนี่ก็คึกคืนแต่นี่นิ่งเลย
เออนี่ไม่สนุกเหรอคะเนี่ย
นี่คือไงฮะ
อันนี้เขาสายเพลงช้าไง
โทษนะฮะ มันเพลงเร็วจริงใช่ไหม
<laughs>
กำลังงงอยู่
ไม่ก็เพลงแบบสนุกๆไงในช่วงแรกแบบนี้เปิดมาให้ก่อนนะก่อนที่จะไปในช่วงหน้าเนี่ยจะมีแขกรับเชิญมาต้องบอกเลยว่าคนนี้เป็นสาวที่ครบเครื่องมากๆไม่ว่าจะเป็นใน
ใช่
ต้อง
เรื่องของการทำงาน
ใช่
ความสามารถของเขานะแต่ว่า
ความสวย
ถูกต้องอันนี้ต้องพูดถึงเลยเพราะว่านี่แต่งมาเตรียมประชันเต็มที่
ใช่ แต่งมาสู้เขาแต่พอเห็นเขาปุ๊บ
<laughs> ครับ
ไม่รู้ว่าโบบนหัวจะสู้มงเขาได้หรือเปล่า
พูดขนาดนี้งั้นเดี๋ยวตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่ง
ต้องรอดู
ค่ะ
ก่อนนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอตัวเป็นๆของเขากันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ